เอ๊ะ เสียงอะไรน่ะ หนีเร็ว งูมา โอ้ย เร็วเร็วเกือบไปแล้ว
ไม่ต้องหนีถ้าไม่อยากถูกกิน ท่องกอไก่ถึงฮอกฮุกให้ได้
กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า
ขอขวดของเรา คอควายเข้านา
คอกลขึงขัง คอระฆังข้างฝา
งองูใจกล้า จอจานใช้ดี
ฉอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี
ซอโซ่ร่ามตี ชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา ชอชฎาสวมพัน
ตอประตักหุนหัน ถอฐานเข้ามารอง
ดอนางมณโฑหน้าขาว หอผู้เฒ่าเดินย่อง
นอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์
ตอเต่าหลังตูม ถอถุงแบกขน
ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม
นอหนูขวกไข่ บอใบไม้ทับถม
ปอปลาพุงกลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันเหลืองจัง ภอสำเภาเป็นไง
มอม้ายึกยัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
รอเรือพายไปไป ลอลิงไต่ราว
วอแหวนลงยา
ศอศาลาเงียบเหงา
ษอฤๅษีหนวดยาว
สอเสือดาวคะนอง
หอหีบใส่ผ้า
ลอจุฬาท่าฉลอม
ออ่างเมืองนอง
ฮอนกฮูกตาโต
เด็กเอ๋ยเด็กไทย ท่องจำไว้ท่องจำให้ดี 44 พยัญชนะนี้
ทำให้ไทยยังเป็นไทย
จงท่องจงจดเอาไว้
ให้ขึ้นใจนะเด็กดี